ไม่รู้จักล่าเตียงเหรอคะ ฮะ
เอาโคกวางตรงนั้นน่ากินแท้
ไม่มีใครเขานั่งตำอย่างนี้หรอกอ๋อเขารู้แล้วเธอต้องยกสูงสูง เธอตะโกนเรียกป้าแจ๋วก่อน
ป้าเจล
เธอชอบตะโกนว่าอะไรปะป้าแจ๋วมันแบบ <laughs> อยากให้กินจริงหรือเปล่า
เธอเริ่มจะแบบ skill เก่งแล้วนะดูดิอันไหนสวยกว่า
ก็ไม่ต้องบอกปะ
<laughs>
ทุกคนรู้ไหมว่ายูเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เพราะอะไรผู้หญิงพิมพ์มาว่าขอบคุณค่ะแต่ยูอ่านว่าชอบคุณค่ะยู
เอามา
<laughs> แล้วก็ยูก็แอบอ่านแล้วยูก็ยิ้มว่าไข่ชอบคุณค่ะ
เขาอยากให้เก่งไง
เอาเหรอ
เธออิจฉาหรือว่าไม่อิจฉาหึงหรือว่าไม่หึงอย่างนี้ไง
เอาอะไรอีกอะซื้ออะไรมาอีกอะ
ทำไมเขาต้องบอกด้วยอ่ะ
เมื่อเธอใช้บัตรเครดิตเขา
<laughs> เขาให้เงินแล้วนะอันนี้เมาว่าเรื่องเกี่ยวกับทำงาน
แล้วเมาส์อันนี้มันเป็นอะไรเมาส์อันเก่า
นี่คลิกขวาไม่ได้ไง
เขาใช้ก็คลิกได้ตลอด
เล่นเกมแพ้ตลอด
เป็นเกมแพ้โทษเมาส์
ช่วงนี้มีคนด่าผมเยอะแล้วนะหมายความว่าในเกมนะเลยผมก็แบบกอดใช่ไหมครับทุกคนเลยผมก็ลงทุนหน่อยนะ
เท่าไหร่เนี่ยคะ
สองร้อยบาทเอง
ไม่ใช่แล้วยี่ห้อนี้แพง
รู้เหรอ
รู้เขารู้
โอ้ย มีเขียนราคาด้วย
เนี่ยไอ้โลโก้แบบนี้เขาจำได้เท่าไหร่อะคะจริงๆโอ้โห
ประมาณสองสามพัน เธอคิดดูดิถ้าเขายอมแพ้กับคนอื่นอ่ะแล้วก็คนอื่นด่าเขาตลอดอ่ะเขาก็อารมณ์เสียเธออยากให้เขาอารมณ์เสียแบบนี้เหรอ
อารมณ์เสียจริงเวลาเล่นเกมแพ้ไม่เห็นต่างกันเลย
ว้าจับเลยก็รู้สึกโอ้โห
เธอเยอะไปไปทำอะไรกินเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเมาส์ วันนี้เธอจะทำอะไรนะ
ล่าเตียง
เธอเชื่อเขาป่ะแม่กับป้าแจ๋วไม่รู้จัก
ป้าเจลไม่รู้จักล่าเตียงเหรอคะ
ไม่รู้จัก
ฮะ
ไม่รู้จัก
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
เออ
จริงเหรอ
ใช่
ยังไม่เคยเห็น
เขายังไม่รู้จักเลย
จริงเหรอ
อืมเขารู้เพราะว่าเธอ search นั่นแหละ
เขาก็รู้เพราะว่าอะไรรู้ปะนาทิมนะ
อ๋อเหรอ
เออผมก็ลืมไม่ได้นะครับวันนั้นน่ะรสชาติแบบอร่อยมากก็เลยผมก็อยากจะทำอีก
อืมจำชื่อได้ด้วยเหรอ
ถ้าเขากินแล้วก็อร่อยใช่ไหมไม่ลืมหรอกถั่วลิสงต้องตำก่อนนะ
เอาโคกวางตรงนั้นน่ากินแท้
ไม่มีใครเขานั่งตำอย่างนี้หรอก
เธอไม่บอกเขา
แล้วต่อไปทำอะไรจ๊ะ
ทำเครื่องสามอย่าง
มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่ไงกระเทียมพริกไทยรากผักชี
อืม
ตำสามอย่าง
ง่ายๆไม่ทำเหรอจ๊ะ
ถ้าง่ายเกินไปก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะอันนี้ก็น่าทำเพราะว่าอะไรรู้ปะคนที่ยังไม่รู้จักก็เยอะอาจจะกินแล้วก็ติดใจก็ได้นะอร่อยนะจะบอกให้นะป้าเจอบอกว่าทำยากใช่ไหมถ้าเราวันนี้ทำสวยนะ
อย่าคิดเยอะอย่าคิดไปไกล
วันนี้อาจจะอร่อยก็ได้นะเพราะว่ามีวัตถุดิบน่าอร่อยอย่างเดียวว่ะหมูสับกับกุ้งอย่างเงี้ยมันไม่อร่อยได้ยังไงใช่ไหม
จ้ะ
กุ้งอ่ะมันไม่มีหัวนะครับทุกคน
เราเพราะเราซื้อแบบสำเร็จมา
เออซื้อสำเร็จอ่ะหัวกุ้งอ่ะมีมันใช่ไหมครับ
เอามาทอด
แต่หัวใจพอมามีแต่เธอ
ก็แจ๋วหัวเราะ
ช่วงนี้ผมก็ดูเนี่ยไลฟ์กันเยอะเกินไปจำได้หลายหลายอย่างอ่ะ
มีแต่เธอไหนอะ
น้องมาละกอไง พอแล้วไม่ตำแล้ว
หอม หัวใหญ่
ผมหัวใหญ่
เขาขอทำได้ไหม
ไม่ได้เจ้าของอ่ะใช้ได้คนเดียว เออแล้วก็มีคนถามเรื่องเกี่ยวกับนี้เยอะไม่ใช่เหรอทุกคนผมอันนี้ซื้อมา Shopee นะครับ Shopee
พิมพ์ว่า
ตำกระเทียมอะไรเงี้ยสับกระเทียมหรือว่าตำกระเทียมเขียนประมาณนี้เจอนะครับทุกคนร้อยกว่าบาทเองคุ้มนะแล้วก็ไปไหนก็ไปเอาไปได้ไง
เธอจะไปไหนล่ะ
คนที่ไปตกปลาในสวนเหมือนเมื่อก่อนของเราอะเอาอันนี้ไปทำกินเองก็ได้นะตกปลาได้ปุ๊บใช่ไหมครับปลาใส่อยู่ตรงนี้แล้วก็ปึกปึกทำแบบปลาเส้นได้เลยจริงๆกุ้งอะต้องสับนะแต่ว่าแบบขี้เกียจสับไง
อ๋อ มันจะทำได้ไหม
อาจจะได้นะหินก็น่าจะทำให้แบบสับได้นะ อันนี้ทำอะไรแบบไม่ได้บ้างอ่ะ สับได้หมดจริงๆอันนี้ต้องผัดก่อนอ่ะ
อันนี้ต้องทำอะไรก่อนคะ ตำมาตะกี้ใช่ไหมจ๊ะ
อืม ทุกคนผมคิดแล้วนะครับว่าเนี่ยทำล่าเตียงไม่สวยใช่ไหมครับกินไส้กับข้าวได้นะ หัวไส้อร่อยอันนี้แบบไม่อร่อยไม่ได้อ่ะแค่เนี่ยผัดอันนี้อย่างเดียวก็แบบหอมอร่อยดีนะ
อืม เยอะนะคะเนี่ยหอมหัวใหญ่ซอย
อืม เฮ้ยเธอ ตรงไหมของเขา
เก่งนะมันขึ้นได้เนี่ย
เธอเมื่อกี้เหยียบเลยแบบเห็นไหมยืนไม่ตรงอ่ะน้ำหนักหกสิบกิโลเหยียบอ่ะแบบอดทนได้ยังไงอ่ะ
ไม่ถือซอสพริกหรือว่าอะไรเงี้ยจ้ะ
น้ำจิ้มเหรอ
อืม
กินเปล่าๆอ่ะเพราะว่าข้างในแบบปรุงรสแล้วไงถ้าอยากกินนะก็ก็ทำได้นะแต่ว่าเขาคิดไม่ออกอ่ะอันนี้แบบหมกกับน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
เขาคิดได้แต่ซอสมะเขือเทศอะจ้ะ
น้ำจิ้มไก่แม่แม่มาดมมีปะ
แม่ประนอม
แม่ปานอนมีปะ
น่าจะไม่มีนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีอะไรจะจิ้มกินใช่ไหมนี่แหละน้ำพริกเผา
ใส่กุ้งสับลงไป ทำไมใช้ตะหลิวนี้แล้ววะ
เขาอ่านแล้วว่ามีคนคอมเมนต์ให้ว่าห้ามใช้ตะหลิวพลาสติกอ่ะเพราะว่าพลาสติกแบบเป็นไหม้ใช่ไหมครับแล้วก็มีอะไรไม่ดีแบบออกออกมาไม่ดีกับสุขภาพอ่ะเคยกินล่าเตียงที่บ้านนาทิพย์ใช่ไหมครับแต่ลืมมานานแล้วนะครับ YouTube อ่ะมีคนถามล่าเตียงก็เลยคิดถึงอ่ะโอ้ยนาทิพย์ทำให้จำได้ก็เลยอ่ะผมก็อยากกินอีกอ่ะข้อที่สอง
อ๋อ เอาค้อนมาทุบ อันนั้นคือน้ำตาลปี๊บนะคะ
โอ้โหน้ำตาลปีใหญ่มากอ่ะ
ยูนติดน้ำตาลปี๊บมากเมื่อก่อนเขาก็ชอบกินนะกินเล่นนะ
เปล่าเปล่าเหรอ
เออ
จริงเหรอ
เด็กๆไงไม่มีอะไรกินไงอยู่กับยายไงเอาน้ำตาลปี๊บมากินเล่น
ทำไมไม่กินช็อกโกแลตหรือว่าแบบลูกอมอย่างเนี้ย
เมื่อก่อนต้องพายเรือไปซื้อแล้วยายเขานานๆจะพายไปทีนึงเขาก็
อ๋อจริงเหรอคิดไม่ออกอ่ะ
เออ สมัยก่อนไม่มีถนนข้างหลังบ้านนะใช้แต่เรือ
ตอนเธอไปเรียนนะเธอก็ยังไงอะเดินไปอยู่หรือว่ายังไง
เดินไปค่ะเดินอืม
เดินเนาะ คิดถึงไม่ออกอ่ะเมื่อก่อนอ่ะแถวแถวบ้านเนี้ยจริงๆไกลไหมเดินไปโรงเรียนอ่ะ
ไกลก็ไปร้านป้าจีอะไกลปะล่ะ
<gasps> เป็นกิโลนะ
แล้วเดินไปตามสวนเนี่ยสวนประกุลสวนอะไรก็เดินไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหิวแบบขโมยมะม่วงกินอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่เห็นตัวเล็กพอตอนเย็นใช่ไหม
เออ
ก็เดินผ่านร้านป้าจีซื้อขนมแล้วก็ค่อยกลับผัดจนแห้งแล้วนะ
อันนี้แห้งมากนะแมงวันจะเริ่มจะมานะเราใหญ่ไปตรงนู้นดีกว่า
คุณเบื่อไหมที่คุณพูดภาษาไทยไม่ชัด
เออ
แล้วเวลาคุณใช้ข้าพเจ้าคุณก็แบบว่าเอาตะเกียงเอาตะเกียบกว่าจะได้ของ
จริงๆเขาเบื่อมากอะเมื่อไรจะพูดชัดอะ
เอาช้องเอาตะเกียงที่อยู่ในตะกร้อ
เขาอยากจะพูดอยากให้แบบเข้าใจแต่ว่าแบบสุดท้ายไม่เข้าใจไงก็เลยเขาแบบ
ใครเข้าใจเธอ
จริงๆเธอเข้าใจเขาที่สุดแต่ว่าเธอก็บางทีแบบงงๆเหมือนกันเนาะ
ที่ยูนพูดในคลิปแล้วดูพูดชัดใช่ไหมรู้เรื่องใช่ไหมจริงๆอะตัดอันที่พูดผิดไปเยอะมากนะ
จริงๆอันนี้พูดจริง
เมื่อกี้ที่พูดถูกใช่ไหมก่อนที่จะพูดถูกก็พูดผิดไปหลายที
ๆใช่
อันนี้กรองไข่ให้ให้มันนวลนวล
ลองดูนะวันนี้เขาแบบทำสวยแค่ไหนถ้าเขาทำสวยได้ใช่ไหมเธอเอาไปขายไหม
หน้าโรงเรียนนะ
เออน่าจะเด็กชอบกินนะอันนี้รสชาติของเด็กอะเธอรู้สึกไหม
รสชาติเด็กใช่เขารู้สึก
ใช่ไหมเมื่อก่อนนะเราใครทรงเครื่องก็ทำได้ใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะทำได้แหละ
ตารางใหญ่ไปเปล่า
เธอ
อ๋อเขารู้แล้วเธอต้องยกสูงสูงมันจะได้ไม่ใหญ่
ติดอ่ะ เอ้ยอันนี้ต้องทำยังไงอ่ะ
อันนี้คือครั้งแรก
อ้า โอ้ยเธอดูอันนี้ดิโอ้ดีนะผมไม่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนถ้านั่งอยู่ตรงนี้เหรอต้องลง
ตูดไปแล้ว
ไปโรงพยาบาลไปแล้ว
รู้แล้วทำไมโต๊ะมันพังเธอโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา
เฮ้ยทำไมไม่สวยอะอย่างนั้นวันนี้ทำหน้าเตียงไม่ได้แล้วนะดี
วันนี้น่าจะกินไส้หมูอย่างเดียว
ว่าแล้วทำไมช่วงนี้ไม่มีใครกินล่าเตียง
ไม่ใช่ไม่มีใครกินนะไม่มีใครทำ
อาจจะได้แล้วนะลองดูลองดูเออนั่นแหละเออเธอทำเก่งนะเออได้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 เออทุกคนส้มทำเก่งอันนี้ต้องต้องผู้หญิงทำเออจะได้แบบไม่ไม่ใจร้อนอ่ะเส้นเล็กมากสวยกับผมเยอะชึบ
เส้นเล็กๆนี่ของเขาจริง
ชึบแล้วก็ชึบ ได้ไม่ต้องเยอะนะเพราะว่าอันนี้แบบ ไม่สวยอยู่แล้วพึบ พึบ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
เอ้ยของเขาดี
ว้าของส้มโอ้โหเธอเริ่มจะแบบ skill เก่งแล้วนะเออนั่นแหละเออสวยสวยเออนั่นแหละสวย
อันนี้ใส่ไส้เยอะได้นะเนี่ย
น่าจะได้เยอะนะ
เพราะว่าไม่หล่นนะ
เออ ดีนะวันนี้ผัดไส้เยอะๆนานๆนะเห็นไหมแบบไม่
ไส้แห้ง
เออหนึ่งสองสาม
อืมสวยปะล่ะ
สวยแต่ว่าไม่เห็นข้างในเท่าไหร่ดูดิอันไหนสวยกว่า
ก็ไม่ต้องบอกว่า
<laughs>
ทุกคนดูฝีมืออยู่
ต่างกันกับเธออะไรอ่ะทำไมเธอเก่งกว่าเขาเยอะอ่ะ
ขึ้น พอใจไหมคะวันนี้ ทำไมอ่ะ
ส้มทำแล้วก็สวยแต่ผมทำแล้วก็ไม่สวยก็เลยไม่ภูมิใจเท่าไหร่อ่ะ
อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่รู้ไหมว่าทำไมแมงวันเยอะ
เพราะว่า
มันจะกลับบ้านแล้วไง
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่ารู้ไหมรอเธอมาทั้งวันแล้ววันเนี้ยไม่ลงมาสักทีไปตะโกนเรียกป้าแจ๋วก่อน
ป้าเจล
เธอเข้าใจคำว่าตะโกนไหมตะโกนต้องป้าแจ๋วอย่างเงี้ยเขาเรียกตะโกน
ป้าเจลป้าเจลป้า เจล เธอชอบอะไรแบบมุกแบบนี้นะไม่ชอบเป็นมุกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้างเหรอ
เธอชอบตะโกนว่าอะไรปะเจ้ามันแบบ
<laughs> ไม่อยากเรียกอะไรนี่เหรอ
เหมือนแบบอยากให้กินจริงหรือเปล่า
<laughs>
รู้ไหมคนบ้านนอกชอบเรียกกันยังไงวู้เอออย่างเงี้ย
ชอบไปดิฮู้ฮู้อย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมป้าแจ๋วคนแถวนี้เรียกกันยังไง
โอ้โหนั่นแหละ
เออ
ตอนเช้าอ่ะผมก็แบบได้ยินบ่อยนะครับตอนแรกแบบโอ้แม่อารมณ์ดีมากเกินไปหรือเปล่าทำไมแบบฮู้ฮู้
จริงคนแถวนี้เรียกกันอย่างนี้
ตอนนี้เขาเข้าใจอยู่แล้วไง
อะไรโวยวาย
เห็นไหมเห็นไหมคนแถวนี้ตะโกนเรียกกันยังไง
ว่าแล้วตอนเช้าผมก็ได้ยินบ่อย
แม่กินล่าเตียงกันคนละชิ้น
โอ้ยทำไมเก่งอ่ะลูก
วันนี้ส้มทำนะครับไม่ใช่ผมทำนะผมแค่ทำไส้อย่างเดียวอ่ะ
เขากินกับอะไรกินน้ำจิ้มไหม
กินอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารสมันจัดแล้วค่ะหมูจัดแล้ว
เลย เขาไม่เอาช้อนตักกันเลย
ปกติกินอย่างนี้กันนะ
ใช่เหรอ
รู้สึกว่า
ทำเป็นแซนด์วิชไปได้ อย่างนี้เหรอใช่เหรอ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ถ้ามีอะไรจิ้มกินก็น่าจะอร่อยนะ
เหมือนไข่เจียวทรงเครื่องแบบเครื่องเยอะๆก็อร่อยดี
อืม
หา หาทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยาก
จะกินยากหน่อยนิดนึง ก็เหมือนกินไข่เจียวเป็นหมูสับเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ถ้ากินกับซอสมะเขือเทศน่าจะอร่อย
น่าจะอร่อย ฝนจะตกมาโอเค
วันนี้ยูนจะกินน้อยหน่อยนะ ทุกคนกินคนละชิ้นน่ะ หมูอ่ะได้กลิ่นของไอ้นี่นะรากผักชีพริกไทยนะมันจะเผ็ดๆนิดนึง
แล้วก็ได้กินกุ้งด้วยนะครับทุกคน
โอ้ลืมกุ้งไปเลย
ใช่ไหม
ใช่
ได้กินนะ
ตอนที่เธอกินกับนาทิพย์เธอกินยังไง
อย่างนี้แหละ
เธอกินเงี้ยเหรอ
อืม
โอ้โหเข้าไปได้ยังไง
อ๋อจำได้เมื่อก่อนนะทำให้กินแบบไหนทำให้เล็กๆอืมเป็นประมาณเนี้ย
อ๋อเหรอ อุ้ยทำยากนะน่ะ
ยากอะหน้าที่แบบคนใจเย็นๆไงนั่งทำ คุยด้วยฮ่าฮ่าฮ่าโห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 เขารู้แล้วทำไมเมื่อก่อนอร่อยอ่ะ
จ้ะ
ทำให้แบบเล็กๆกินแบบคำพอดีพอดีเออกินชิ้นหนึ่งแล้วก็อิ่มนะ
คำคำ อืมเธอกินประมาณสองสามชิ้นแล้วมั้งรู้ไหม เขาก็ยังจะพูดอีกว่าที่เขากลัวกลัวเลยปะกลัวมีลูกแล้วก็อย่างเงี้ยกินเสร็จแล้วก็ไปเล่นใช่ปะ ต่อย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 แล้วก็วิ่งมากินตอนเด็กๆเธอเป็นอย่างนี้ไหม กินแล้วก็เล่นปะหรือว่าโดนตี
เมื่อก่อนเขากินข้าวคนเดียวแม่ทำงานเนี่ยข้างนอกอะแล้วเตียงอันเนี้ยเป็นไม่เล็กนะครับทุกคนผมก็ใส่ข้างในแบบไส้เยอะใช่ไหมครับถ้าพูดตรงๆให้หน่อยจริงๆอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ใช่ไหมถ้าเราเราไม่ได้ทำวันนี้ใช่ไหมแล้วทำพรุ่งนี้ใช่ไหมมันอาจจะสวยแล้วก็อร่อยมากกว่านี้
อืม ทำไมอ่ะ
อนาทิพย์มาไงแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราได้ลองทำกันเองไงรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมไม่มีใครทำขาย
อืมใช่ยากอ่ะโอเคนะครับทุกคนวันนี้กินล่าเตียงเสร็จแล้วนะครับรสชาติอร่อยแต่ว่ารู้สึกแบบไม่สวยหน่อยนิดนึงก็เลยผมก็แบบรู้สึกแบบเสียใจนิดนึงนะครับทุกคนถ้าเขาน่าทำนะผมก็อาจจะสวยกว่านี้อีกแต่ว่าเขารู้นะเธอพูดว่าอะไร
อะไรจ๊ะ
มีเขาหน้าอีกเหรอใช่ไหม
อาหารไทยมีเยอะทำอย่างอื่นมีอีกค่ะมีหลายอย่างค่ะ
อืมอันนี้เก็บไว้ทำที่เกาหลีแล้วกันนะ
จ้ะ
เพราะวัตถุดิบแบบไม่ยากไง
ไว้ทำ ให้แม่กินเนาะ
ใช่โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้กันนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
มืดแล้ว